สีสวยสุขภาพดีเจริญอาหารเป็นสิ่งที่หอยเชอรี่สีทองต้องการค่ะว่าใครที่เลี้ยงบ่อบกอยู่แล้วเนี่ยมักจะเจอปัญหาใหญ่ๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้น้ำจากธรรมชาตินะคะ คนที่ใช้น้ำประปาหรือน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วเนี่ยอาการที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโตช้าไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็สีไม่ค่อยสวย อยู่ดีๆ บางวันหอยก็น็อกน้ำกลับดาวไปเลยโดยไม่รู้สาเหตุ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้ำที่ผ่านการทำความสะอาดมาแล้วเนี่ยแร่ธาตุสำหรับสัตว์มันก็จะน้อยลงอย่างน้อยเสริมให้เขาบ้างก็จะดีมากเลยนะคะ แร่ธาตุตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวเชื้อเข้มข้นสีส้มชนิดเม็ดละเอียดเราไปละลายน้ำแล้วก็ราดลงไปในบ่อหอยเนี่ยบอกเลยอาการที่เห็นได้ชัดคือสดชื่นขึ้นมากๆ และที่สำคัญกินอาหารและเจริญอาหารได้ดีมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาตัวไหนที่มันใกล้จะน็อกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาไปใส่ในน้ำที่มีแร่ธาตุตัวนี้เนี่ยอาการมันจะสดชื่นขึ้นมาเห็นได้ชัด สังเกตได้จากหนวดของเขาเลยค่ะ แล้วถ้ายิ่งบำรุงบ่อยๆเนี่ยหอยเราก็จะสีสวยขึ้นด้วยนะคะ ฟาร์มเอาทริคเล็กๆมาฝากแค่นี้ ถ้าใครอยากสั่งเนี่ยก็ไปที่หน้าโปรไฟล์หรือกดไปที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ